สวัสดีค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ได้เวลาเกี่ยอาหารลูกชายแล้วค่ะ พากันกินอาหารแต่เช้า อันนี้ย้ำมานี่เอาพี่ย้ำมาพี่เขาห่มเออ เนี่ย ได้เวลาเกี่ยอาหารลูกชายค่ะ ไปกินอย่ามาวนแม่ พุ่นไปกินพุ่น มากินมากินมากินเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหิวสิกินเนื้อนี่จากเร็วเร็ว ไปกินไปกินอันนี้น้ำอ่ะน้ำนี่น้ำติดคออ่ะ ไปกินอย่ามา ใกล้เตะไปผุนไปกินน้ำนองผุน ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเฝ้าแม่ต้อยโลด เพิ่นหิวอาหาร กินแล้วแล้วก็ไล่หยอกกัน หยอกกันแล้วก็ไปลงน้ำบัดนี้ ลูกชายเต้ลูกชายหิว ตื่นเช้าขึ้นมา ก็จังสีล่ะค่ะ เกี่ยหัวอาหารลูกชาย ตอนนี้ก็นึ่งข้าวอยู่เนาะค่ะนึ่งข้าว ไว้ ให้ทีมงานเฮา เทิงนึ่งข้าวเทิงหุงข้าวค่ะหุงไว้ผู้ใดอยาก ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีหมดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวไปนำ ให้อาหารลูกชายไปนำเนาะค่ะ กินยำโคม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 เป็นตาแซ่บคัก พุ่นผู้อ้ายเพิ่นกินหมดละค่ะ ผู้อ้ายเพิ่นกินไวกว่าน้องกินไวกว่า นายหิว เพิ่นจะกินเร็วกว่าน้องเพราะว่าเพิ่นตัวใหญ่ ไปไปไปอย่ามาใกล้แม่ อย่ามาใกล้โอ้ยเปียกพุ่นไปพุ่น พุ่นน่ะมายืนจังใดก็บ่คักเด้อเหี่ยวนี่ ยืนจังใดก็บ่คัก จะแม่นมาใกล้ย่านแต่บ่ได้ใกล้คักหนิ เต้รูปหล่อ ไอ้เต้รูปหล่อ <laughs> อ่ะอยู่หั่นล่ะอยู่หั่นล่ะไอ้หั่นล่ะไอ้เต้รูปหล่อ ไอ้เต้รูปหล่อตัวนี้อะไรอะไรเบิ่งมันสิเปียกแม่ หุ่นไปหาน้องหุ่นเออนั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆเต้ อย่าเข้ามา พุ่นน่ะ รูปหล่อคัก รูปหล่อคักรูปหล่อแน่ <laughs> หั่นน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะ รูปหล่อคักเออบ่แห้งเว้าแห้งจังมาหมุน เอามาหมุน หมุนไปเบิ่งน้องพุ่น เบิ่งไอ้หิวพุ่นไอ้หิวกินเสืออยู่พุ่น ไอ้หิวกินเสืออยู่พุ่น นอนลงสัน โอ้ยจะแม่นยวงไหนก็บ่คักเนาะเต้เนาะเพิ่นน่ะ ตาเพิ่นน่ะแม่นแม่น <laughs> นี่เพิ่นเบิ่งไอ้หิวเพิ่น เบิ่งน้องเพิ่นเบิ่งน้องเพิ่น เบิ่งน้องเพิ่นอะไรอะไร อะไรเออนอนลงสั่นล่ะ โอ้ย เอานอนลงสั่นอื้ออื้อ ยังไงก็บ่คักเอ้า อืม ส่วน ส่วน แค่ไหนก็บ่คักเนาะเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เอ้ย เพิ่นน่ะ น้องสิมาหยอกเด้อบัด น้องสิหยอกเด้อบัด เพิ่นนอนลงแล้วน้องสิมาหยอกเด้อบัด ไปพุ่นไปพุ่นอย่ามา หนีเตะ อย่ามาดูดมันเปื้อนปากกันเปื้อนพุ่นไปหาน้องไปอันนี้หิวหิวหิวผีมาหาหิวผีเร็ว หาหิวผีเร็ว หาหิวเร็ว มึงอย่ามาถูแม่หลายเตะพุ่นไปหาน้องพุ่น น้องเพิ่นกินซ่า อ้ายกินหมดแล้วกว่า พุ่นนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินรอด ตื่นเช้าขึ้นมาก็หิวรอด ลูกชาย ยังมังเกื้อนนอนเจียกขี้ดินทราย มีตั้งแต่ทรายเต็มตัวอยู่ น่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ทรายเต้ทรายหิว ตอนนี้กับ แม่ต้อยก็กำลังนึ่งข้าวอยู่เนาะค่ะเทิงนึ่งข้าวเทิงหุงข้าว ไว้ให้ทีมงาน ทีมงานผู้เพิ่นกักตัวกับบ่กักตัวเนาะค่ะ มื้อนี้สิได้เมนูหยังเนาะให้ทีมงานกินเนาะ เดี๋ยวจังคอยเบิ่งเนาะค่ะว่าแม่ต้อยจะได้อิหยังให้ทีมงานกินเนาะค่ะ กินค่ะหลังจาก ออกมาจากครัวแล้วเนาะค่ะก็มาพ้อกันกับลูกชายล่ะ มาเฝ้าอยู่นี่เด้ค่ะพี่น้องบ่ไปไส ค่ะ ทรายเตะเอาล่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นฮ้นกันเพิ่น อิสากัน เพิ่นอิสากันโอ้โอ้ตำตำแม่ อย่าตำแม่ติล่ะหั่นฮะ น่ะทรายเตะกับพ่อทรายเตะเอาเนาะเอาตายอ่ะโอ้ย น่ะทรายหิวกับพ่อทรายหิวทรายเตะกับทรายพุ่นเดี๋ยวพุ่นละอย่ามา อย่านำแม่มาพุ่นไปหยอกกันเดี๋ยวพุ่นไป ทักทายสินะสวัสดีครับโอ้ ใจ โอ้ยจะแม่นเจ้านำ เบิ่งกันน่ะเต้ พุ่นน่ะ เห็นได้ก็บ่คัก พุ่นน่ะ ชายหิวก็เพราะชายหิว อันชายเต้นี่เห็นได้ก็บ่คักเบิ่งแน่ล่ะ โอ้ย เอาเอาดูดลงไปเอาเอาดูดลงไปเอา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 ดูดลงไปเอาได้ก็บ่คักเอาเออแม่เจ็บเต้มึงผู้ใหญ่แท้ๆเด้อเออ มึงมันดูดไม่ลอยโอ้ยบักเต้ เจ้าของปานเจ้าของผู้น้อย มาดูดหมู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ทิกทักที่เที่ยบัดเอา มาชมภาพบรรยากาศของน้องหิวน้องเต้ก่อน กันต่อเนาะค่ะเอาละหันหาเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ พุ่นน่ะ ย้าย คักแค่ดอก คักแค่ดอกเพิ่นคักแค่ดอก คักแท้แท้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะอันแล้วแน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 วนะเพิ่นนั่นออกกำลังกายยามมื้อเช้าค่ะ ไปพุ่นเจ้ามาอืม อืมอืม เอาพี่เอาพี่เอาพี่พุ่นไปหาน้องพุ่นไป หาหาโอ้ยเต้ เจ้าของผู้ใหญ่แท้ๆได้มาดูดแม่ให้หนังแห้งแท้ๆเด้โอ้ยพุ่นไปพุ่นไปพุ่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่ตีเบิ้ง อย่ามาดูด ว้า <laughs> จังไดก็บ่คักเด้อเดี๋ยว ได้ก็บ่คักมันจะมาเบียดเบียดเบียดเอาเบียดเบียดเบียดหึหึหึมันก็นะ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  นะพุ่นไปหาอ้ายโอ้ไปหาน้อง ไปหาเบิ่งหิวเฮ็ดหยังพุ่น เพื่อนเพื่อน เพื่อนว่าน่ะ ไปไปหาหิวพุ่น โอ้ยเตะไปเบิ่งแหน่เราจังไดก็บ่คักเด้อพี่น้อง อึ ขึ้นเทิงพี่น้องอื้ออื้อ นี่ นี่ นายเพิ่นก็บ่คักพ่อใหญ่เต้เอ้ย พุ่นน่ะ อ่าอย่าไปอย่าไป มา พี่มาหา ชมหน้าแน่ ได้ก็บ่คักหลาย เฮ้ย พุ่นน่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็สิมาเลาะง่วงเอียงง่วงเอียงอยู่นี่ล่ะค่ะ ซื่อๆนำแม่ต้อยนี่ โอ้ยกำลังเอาไว้ถ้าใส่ของ ฮ่า ชมหน้าแน่เพิ่นน่ะ ง่วงเงียงง่วงเงียงอยู่นี่ติละเพิ่น ง่วงเงียงอยู่นี่ติละเพิ่น หั่นน่ะ จักหน่อยยังสิไปกินไปเกี่ยหัวอาหาร ตอนนี้ยัง เช้าอยู่เฮ็ดธุระบ่ทันได้แล้วจังกินเด้อ ยังกินจักหน่อยยังกิน เพิ่นน่ะ เพิ่นรู้จักความรู้จักความเด้ค่ะหมาสองตัว เคยเลี้ยงเคยให้อาหารเพิ่น ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็จะมาเฝ้าแม่ต้อยโลด โอ้ย <laughs> ตื่นเช้ามาสิมาเฝ้าแม่ต้อยอยู่หน้าห้องโลดค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าล่ะค่ะ แดดกำลังออก ค่ะ กะจั่งใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ แม่ต้อยก็สิขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาแม่ต้อยก็ต้องได้เข้าครัว เพราะว่าทีมงานเฮาก็ยังอยู่นี่อยู่เนาะค่ะ ทีมงานเฮาก็อยู่นี่ก็สิเข้าไปหุงข้าวนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ทีมงานแหน่ แล้วก็ไปเฮ็ดงานบ้านของแม่ต้อยแหน่ ปะปนกันไปเนาะค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ กับน้องหิวน้องเต้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ